ส่ำนี้ก็ซอยบ่ได้ ทีหลังสิบ่ชวนแล้ว ไปไสก็ซ่าง คนเดือดร้อนแท้ๆ แทนที่สิซอยกัน
เอ้า เงินก็เงินของเฮา เฮาบ่ให้ก็สิทธิ์ของเฮา เฮาสิเอาไปใช้เฮ็ดหยังก็เรื่องของเฮาตั่ว คนมายืมมีสิทธิ์หยังล่ะ คือสิเคียด
ติ๊ก ติ๊ก ติ๊กเอ้ย
อีหยังล่ะจิ๊บ อีหยังจิ๊บ มีหยัง มีอะไรหรือ
ติ๊กเพื่อนรัก ไปกินเนื้อย่างบ่มื้อแลง
ฮะ ไปมื้อนี้เลยบ่ จั่งแม่นเชี่ยวชาญในการนอน ช่ำชองในการกินเนาะ โตนี้
ของมันแน่อยู่แล้ว
ว่าแต่โตคือมาหาเฮาอยู่บ้านล่ะ
เอ้า ก็สิชวนไปกินเนื้อย่างนี่ล่ะ
มื้อนี้เฮาว่าเฮาไปกินกับโตบ่ได้ดอก
เอ้า คันซั้นเฮามีเรื่องให้โตซอย
ซอยหยัง
มีเงินให้เฮายืมบ่ จัก 300
ฮะ 300 เลยบ่
พอดีว่าเฮาสั่งของเคอรี่ เก็บเงินปลายทาง แต่ว่าเฮาใช้เงินเบิดก่อนแหม
แล้วตอนสั่งคือบ่คิดดีๆ ล่ะ
ก็ยังว่าลืม สั่งแต่โดนแล้ว เคอรี่เพิ่งโทรมาบอกว่าสิเอาของมาส่ง
เฮาบ่มีเงินดอก เฮาต้องเอาเงินไปสมัครเรียนอีก
บ่มีจั่งใด โตก็มีอยู่นั่นเด้ เอามายืมก่อน ยามมีสิคืนดอก
เฮาก็ซอยโตบ่ได้ทุกเทื่อเด้
เอ้า ก็ซอยบ่ได้บ่ อุตส่าห์มาหา ชวนไปกินเนื้อย่างนำ ส่ำนี้ก็ซอยบ่ได้ ทีหลังสิบ่ชวนแล้ว ไปไสก็ซ่าง คนเดือดร้อนแท้ๆ แทนที่สิซอยกัน
เอาติ๊ก เธอเป็นอะไร ทำไมหน้างอแท้ เอาอีนี่ เฮ็ดปานกูสิฮู้เรื่องน้อ แนมหน้ากูซื่อๆ นี่ กูตรัสรู้เองบ่ได้ดอก หู
โอ้ โตว่าเฮาใจดีบ่
เฮารู้สึกว่าโตใจดีเกินไปในบางเทื่อแหม
เฮาก็ใจดีพอๆ กับหน้าตาเฮาล่ะ เฮาก็ใจดีพอๆ กับหน้าตาเฮาล่ะ
อ๋อ
นั่งก่อน
แต่ว่าข้อเสียของคนใจดีก็คือบ่ค่อยมีคนเกรงใจ พอเฮาเข้าโหมดปกติก็ว่าเฮาร้าย
นั่นล่ะ หว่างหั้นจิ๊บมันมายืมเงินเฮา เฮาบ่ได้ให้มัน มันก็เคียดหนีไปแล้ว
เอ้า เงินก็เงินของเฮา เฮาบ่ให้ก็สิทธิ์ของเฮา เฮาสิเอาไปใช้เฮ็ดหยังก็เรื่องของเฮาตั่ว คนมายืมมีสิทธิ์หยังล่ะ คือสิเคียด โอ้ย คนมายืมนั่นควรสิละอายใจด้วยซ้ำ บ่แม่นสิมาเฮ็ดหน้างอคือซังกันอยู่นี่
มันก็แม่นล่ะ ตลอดเวลาเฮากับจิ๊บก็ซอยเหลือกันมาตลอด ตอนไปซื้อน้ำหวาน มันลืมเอาเงินมาเฮาก็จ่ายให้มัน ตอนมันลืมเฮ็ดการบ้านมาเฮาก็บอกมัน บัดตอนมันเดือดร้อนหยังเฮาก็ให้คำปรึกษามันตลอด มาเทื่อนี้แล้วมันคือสิมาเขียนให้เฮาวะ
ฟังกติก เฮาซอยคนมาเป็นสิบๆเทื่อ เขาบ่เคยจำดอก เขามาจำเทื่อเดียวตอนเฮาบ่ซอย แต่ว่าหมานั่น เฮาให้ข้าวมันเทื่อเดียว มันจำได้จนฮอดมื้อตาย ทำใจเถอะเพื่อน ปัจจุบันมันก็เป็นแบบนี้แหละ เฮาควรทำดีกับคนที่เห็นค่าเฮา
โอ้ยโอเอแสนรู้จริงๆเลยนะ โอ้ยโอเอแสนรู้จริงๆเลยนะ อ่ะโอเอ เอามากินเถอะอ่ะ
โอ๊ย เพื่อนน้อยไม่เป็นไร ขอให้คบกันด้วยความจริงใจก็พอ
เพื่อนแท้มีน้อย เพื่อนสติเต็มร้อยก็เช่นกันอะ
โอ้ ไป
เป็นลูกศิษย์กันเถอะ
ไปหาเฮ็ดเวียก
เฮ็ดดีนำมาเป็น10เทื่อเขาบ่จำ เขามาจำเทื่อสุดท้าย เทื่อที่เฮาบ่ซอย คันแม่นหมาให้ข้าวมันเทื่อเดียว มันยังจำเฮาไปฮอดมื้อตาย ฝากไว้ให้คิดนะครับ อย่าลืมฝากติดตามพวกเฮานำเด้อครับ ผู้บ่าวบ้านๆ สวัสดีครับ
มีเงินให้เฮายืมบ่จัก300
เบิ่งลึกๆ
ฟังฟัง
Action
โอ้ยโอ้ย
เดือน ปี Action.
เดินไป ฮะ
เอ้า อีนี่ <laughs> คนมายืมนะควรสิละอายใจกว่านั้น ด้วยซ้ำนั่น ด้วยซ้ำหนางอปานภาษากัน